สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชมนจันทานะคะ หนูมาจากโรงเรียนบ้านโป่งเจริญนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณลุงป๋องสุพรรณที่สนับสนุนโครงการต้นกล้าคุณธรรมนะคะ สิ่งที่หนูได้จากโครงการต้นต้นกล้าคุณธรรมนะคะ หนูก็ได้ความรู้เรื่องพระพุทธเจ้า ได้ความรู้เรื่องคุณธรรม เรื่องจริยธรรม ความดี ความดีต่อพ่อแม่ ความรู้สึกที่มีต่อเพื่อน ความรัก ความห่วงใยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมชื่อเด็กชายปณิพรปัสยามาศครับ ขอขอบคุณคุณลุงป๋องสุพรรณที่สนับสนุนโครงการต้นกล้าคุณธรรม ผมได้ ได้ความดีดีของคุณลุงป๋อง ของสุพรรณ ที่สนับสนุนมาครับ
ได้อะไรจากโครงการนี้บ้าง
ได้รับความรู้ ว่าความเป็นคนไทย แล้วก็ความดีต่อพระพุทธศาสนา
ที่สละเวลามาสอนพวกหนู เวลาคุณครูปุ๋ยไม่ได้ว่างคุณครูปุ๋ยก็สละเวลามาสอนพวกหนูแล้วก็อยากจะขอโทษที่ทำตัวแย่ใส่คุณครูค่ะ
ทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ขอให้น้องๆตั้งใจเรียน เชื่อฟังพ่อแม่เชื่อฟังคุณครู ช่วยใจดีกับคุณครูด้วยนะคะเอ่อดูแลโรงเรียนนี้ดีๆนะคะ
ก็ลองแล้วหรอ สำหรับพี่นะคะ ก็ขอให้น้องๆเชื่อฟังพ่อแม่เชื่อฟังคุณครู แล้วก็ดูแลโรงเรียนนี้ให้พี่ด้วยนะ